ท่านที่3ครับเป็นท่านที่อยู่ในโครงการสนับสนุนวิชาการภายใต้แผนสุขภาวะชุมชนอุทัยเก่าท่านธาดาอัมพินครับ นอกจากนั้นนะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากพ่อเมืองเก้าเลี้ยวนะครับกับท่านในอำเภอเก้าเลี้ยวครับท่านรัฐาสนีท่านรังสีครับผม นอกจากนั้นเราได้บุคคลสำคัญอีก2ท่านมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับเองครับ ท่านต่อมาครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่ดูเรื่องของสาธารณสุขใน และท่านสุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่ช่วยดูแลนะครับในหลักประกันสุขช่วยผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขบานะวัฒนาพิสุทธิ์ครับ และรวมไปถึงกับบุคคลสำคัญในวันนี้กับหัวหน้าโครงการวัดเรื่องพสมบัตินายกเทศมนตรีตำบลเก้าเลี้ยวครับ20 อปทนะครับที่วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกันนะครับลำดับต่อไปนะครับผมใคร่ขอที่จะอนุญาตนะครับ
พลสมบัตินายกเทศมนตรีตำบลเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ ยินดีต้อนรับทุกท่านในนามของชาวเก้าเลี้ยว ครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ชาวเก้าเลี้ยวเรา ภาคภูมิใจและถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชาวเก้าเลี้ยวเรา ที่เพื่อนของน้องพี่ภาคีเครือข่ายร่วมสร้างตำบลน่าอยู่ ที่มีอุดมการณ์เดียวกันในการที่จะสร้างความสุขให้กับชาวบ้านในพื้นที่ท้องถิ่นของเรา มาร่วมบันทึกข้อตกลงในการที่จะนำพา ประชาชนในพื้นที่ของเรา เป็นตำบลน่าอยู่หรือตำบลสุขภาวะอย่างยั่งยืน ครับวันนี้ถือว่าอบอุ่นครับเพราะว่าทาง สำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชน ท่านจัดเต็มฮะท่านนำทัพใหญ่ของท่านมาโดยท่านสมพรใช้บางอย่างถือว่าเป็นทัพหลวงส่วนทัพหน้านะที่น่ารักคือพี่ร่วมของเรานะครับมาเติมเต็มกับเราในทุกๆเวทีที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกิดขึ้นนะครับ ครับในช่วงนี้ในฐานะที่เป็นคนเก้าเลี้ยวถือว่าต้อง ขอขอบพระคุณ ทุกท่าน อย่าง จริงใจนะที่ได้
ขอกราบขอบพระคุณนะครับกับท่านหัวหน้าโครงการและก็ท่านเป็นต่างมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเองค่อนข้างพร้อมกันนั่นเองนะครับและลำดับต่อไปนะครับเราจะมาชมการแสดงนะครับหนึ่งเดียวนะครับให้ทุกท่านมี ทุกอย่างที่สมบูรณ์ครับทั้งเรื่องของอาหารไผ่ครับและชิ้นที่3นั้นก็จะมีในเรื่องของจานข้าวนะครับนักแสดงนำมาใช้นั้นเปรียบเสมือนป่าไม้นะครับที่มีความสมบูรณ์และรวมไปถึงจานข้าวขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงที่มีชื่อว่าลำถ้วยจีนไหหลำนั่นเองครับ ก้าวเลี้ยวได้เลยครับ
ใส่ตัว โว้โว้ จบมานานจะเคยรักใคร เจอมาจากไปฉันเคยกลัว ที่ตัวคนเดียวเหงาพักที่มาจริงใช่ไหม คิดแล้วรักสิ่งฉัน Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้เจอเธอที่ไหนถึงยาว ชิวๆทำไม ไม่ใจฉันไม่รู้ รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ นี่คือท่านในอำเภอแล้วนะครับกับท่านรัฐศริทรังสีนะครับ
หลายท่านคงสงสัยนะครับว่า โดยเฉพาะ เครือข่ายนะครับท่านนายกหรือว่าเครือข่ายที่มาร่วมลงนามว่าที่งานที่มาทำกันเนี่ยนะครับ ที่ชื่อยาวๆว่าโครงการภาคีท้องถิ่นก้าวไกล ร่วมใจ พัฒนาชุมชนสู่ตำบลสุภาวะนะครับผมเองผมก็ยังจำไม่ได้เลยครับเพราะว่าแต่ละที่เขาก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วเลยก็คือทราบนะครับว่าก่อนที่เราจะเริ่มงานกันเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็อยากจะทำความเข้าใจนะครับถึงที่ไปที่มาวัตถุประสงค์หลักคิด นะครับเพราะสังคมไทยเราเวลาจะทำอะไรบ้าง หรือหลักคิดจริงๆมันคืออะไร เพราะเราอยากจะ สร้างขบวนคิดในการทำงานกันใหม่ นะครับว่าเพราะหลายท่านที่เข้าใจว่าสสสหรือแม้กระทั่งสปสชเนี่ยคือส่วนราชการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมาทำงานแบบ ราชการหรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ไม่ใช่นะครับเรามีความเป็นอิสระเหมือนกันก็บริหารงานโดยคณะกรรมการเหมือนกันครับเพราะการทำงานเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเราจะไม่ไปทำงานซ้อนนะครับแล้วก็ในบริบทของการคิดเนี่ย จะคิดไปจากนอกกรอบ นอกกรอบในเป็นหลักนะครับคือสร้างกระบวนคิดใหม่ๆวิธีการใหม่ๆทั้งในเรื่องของหลักประกันสุขภาพทั้งในเรื่องของหลักเรื่องของวิธีคิดทางเสนอแนะวิธีคิดทางสังคม แต่ว่าในพื้นฐานจริงๆก็คือยังอยู่ในส่วนของเรื่องสุขภาวะเนี่ย แต่ว่ามันมีความหมายที่เกินไปกว่า งานสาธารณสุขปกติอย่างที่เรียนแล้วว่างานสาธารณสุขปกติเนี่ยทางคุณหมอหรือทางกระทรวงสาธารณสุขก็ทำอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ทิ้งราชการเพราะราชการนี่ดูแลอยู่แล้วนะฮะโดยระบบราชการเนี่ยราชการก็ดูแลอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยวิธีคิดใหม่ๆของเรานะฮะที่บทบาทของเราเราต้องคิดไปจากกรอบนอกกรอบของราชการนะครับเราก็มาคิดว่าผู้ที่จะรับผิดชอบคนไทยทุกคนตั้งแต่เกิดจนตายณวันนี้ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจเทศบาลอบตหรือกรุงเทพมหานคร และรวมทั้งเมืองพัทยาด้วย เราไม่ได้มองเฉพาะอปทใดอปทหนึ่ง เราที่เรามองว่าที่มารับเราเป็นสู่เกี่ยวไปสู่การเป็นเป้าหมาย
กับท่านผู้นำทั้ง4อปทได้ด้วยครับผม ขอกราบขอบพระคุณทั้ง4อปทเป็นอย่างสูง และในข้อสัญญาของ MOU นะครับใน การนี้นั้นนะครับอย่างข้อแรกนะครับโดยทั้ง4ฝ่ายนี้นะครับจะมีการสนับสนุนนะครับหลักการ เรียนรู้ร่วมกันนะครับเพื่อเป็นการหนุนเสริมซึ่งกันและกันครับเพื่อให้ท้องถิ่นน่าอยู่ในตำบลสุขภาวะนั้นร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายมิตินะครับจะมีส่วนสนับสนุนนะครับให้แกนนำในการทำวิจัยชุมชนและพัฒนาหลักสูตรรวมไปถึงการสนับสนุนนะครับในการเรียนรู้เครือข่ายต่างๆส่วนท้องถิ่นนะครับผู้ที่ร่วมสัญญานั้นท่านผู้บริหารนะครับต้องมีบทบาทนะครับและการสนับสนุนภายใต้การเข้าร่วมการเรียนรู้ในส่วนเรียนรู้ต่างๆนะครับและใน ก้าวไกลร่วมใจพัฒนาชุมชนสู่ตำบลสุขภาวะในครั้งนี้นั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือเลยครับผม เดี๋ยวค้างไว้สักครู่นะครับค้างไว้สักครู่นะครับ อีกสักครู่นะครับ
เอาเร็วแถมถุงเร็ว ซื้อถั่วแถมถุงเร็ว